จังหวัดนครปฐมขอความร่วมมือผู้ประกอบการโรงฆ่าสุกรนะคะ ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หลังพบการระบาดค่ะ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และผู้ประกอบการโรงฆ่าสุกรในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ร่วมชี้แจงมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนครปฐม ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ได้เกิดการแพร่ระบาดในโรงฆ่าสุกรในพื้นที่ตำบลบ่อพลับ ตำบลมาบแค และตำบลตะก้อง อำเภอเมืองนครปฐม ทำให้ผู้ประกอบการนะคะ ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดครั้งนี้ต้องหยุดกิจการ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอาจจะแพร่ระบาดไปยังโรงฆ่าสุกรพื้นที่อื่น โดยสาเหตุนะคะมาจากการจ้างงานที่ไม่ใช่พนักงานประจำ มีการสับเปลี่ยนพนักงานระหว่างโรงฆ่าสุกร และไม่มีมาตรการในการควบคุมการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ทั้งนี้ทางผู้ว่านะคะจึงได้มีมาตรการขอให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรการควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ดำเนินการทำทะเบียนประวัติพนักงานสัญชาติไทยนะคะ ก็สัญชาติต่างด้าว ห้ามมิให้พนักงานประจำโรงฆ่าไปปฏิบัติงานที่สถานประกอบกิจการอื่นๆ ควบคุมการเคลื่อนย้ายการเดินทางของพนักงาน และบริเวณที่พักอาศัยไม่ให้มีการปะปนกับผู้อื่น ซึ่งจะสำหรับพนักงานที่พักนอกพื้นที่โรงฆ่าสุกรนะคะ รวมถึงการควบคุมการเข้าออกของพนักงานและบุคคลภายนอก ซึ่งจะเป็นสำหรับพนักงานที่พักในบริเวณโรงฆ่าสุกร พร้อมทั้งจัดสิ่งของสำหรับอุปโภคและบริโภคให้แก่พนักงาน ให้มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ปฏิบัติงาน พนักงานต้องมีการล้างมือก่อนปฏิบัติงานทุกครั้ง หลังสัมผัสสิ่งปนเปื้อน และหลังใช้ห้องสุขา พนักงานใน ในอาคารโรงฆ่านะคะ ต้องละเว้นพฤติกรรมที่อาจก่อให้เกิดการปนเปื้อน เช่นการสูบบุหรี่ การถ่มน้ำลาย การขบเคี้ยว การรับประทานอาหาร การสวมใส่เครื่องประดับเป็นต้น และก็ให้มีการทำความสะอาดโรงฆ่าสัตว์ และเครื่องมือเป็นประจำทุกวันทั้งก่อนและหลังทำการฆ่าสัตว์ค่ะ